รายงานผลการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จของผู้บริหารสถานศึกษา ดร.Maneerat Buntem ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านถ้ำทองหลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบที่ 1 ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผลลัพธ์ของงานตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีผลการดำเนินงานสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดในตัวชี้วัด ดังนี้ ภายใต้บริบทโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการคิดค้นรูปแบบการพัฒนาสมรรถนะครู ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา การจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูผู้สอน ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ในรูปแบบที่มีผู้บริหารสถานศึกษาเป็นพี่เลี้ยงของครูในสถานศึกษา ผลจากการพัฒนาดังกล่าว ทำให้ครูผู้สอนของโรงเรียนบ้านถ้ำทองหลาง มีผลงานเข้ารับการประกวดทุกคน ได้รับรางวัลการประกวด Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา และเข้ารับเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติในวันครูแห่งชาติ วันที่ 16 มกราคม ปี 2566 ดังนี้ 1. นางสาวแจนจิราทองเจิม ผลงานระดับยอดเยี่ยมรางวัลด้านปฐมวัย และด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. นางสาวภัสราพร พูลสวัสดิ์ ผลงานระดับยอดเยี่ยม รางวัลการอ่านการเขียน 3. นางปิยลักษณ์สมัครการ ผลงานระดับยอดเยี่ยม รางวัลทักษะอาชีพ การศึกษาคิดค้นพัฒนานวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และสามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โดยครูได้รับรางวัลผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ได้รับการส่งเสริมทักษะความสามารถด้านต่างๆ ในการร่วมกิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ผู้เรียนทุกคนผ่านการประเมินตามหลักสูตรและมาตรฐานของสถานศึกษา ผลการประเมินภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประเมินอยู่ในระดับดี ซึ่งเป็นระดับสูงสุด ผลการประเมินประกันคุณภาพภายในทั้ง 3 มาตรฐาน ในภาพรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีผลการดำเนินงานสูงกว่าเป้าหมายตามที่กำหนด โรงเรียนบ้านถ้ำทองหลาง ผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ในระดับชั้นประถมวัย 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลลัพธ์ของงานตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีผลการดำเนินงานสูงกว่าเป้าหมายที่ได้กำหนดในตัวชี้วัด ดังนี้ โรงเรียนบ้านถ้ำทองหลางมีนวัตกรรม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นระบบ และสามารถเป็นแบบอย่าง ได้รับรางวัล Best Practice ผลงานระดับยอดเยี่ยมด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผลลัพธ์ของงานตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีผลการดำเนินงานสูงกว่าเป้าหมายที่ได้กำหนดในตัวชี้วัด ดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านถ้ำทองหลาง มีนวัตกรรมทางการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามหลักสูตรที่กำหนด 2. โรงเรียนบ้านถ้ำทองหลาง มีรูปแบบนวัตกรรมที่ต่อยอดให้เกิดความยั่งยืน เพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ ได้รับการรับรองให้เป็นสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ดังนี้ รางวัล Best Practice ระดับยอดเยี่ยม ด้านทักษะอาชีพ รางวัล Best Practice ระดับยอดเยี่ยม ด้านทักษะการอ่าน การเขียน รางวัล Best Practice ผลงานระดับดีมาก ด้านโรงเรียนปลอดขยะ รางวัล Best Practice ผลงานระดับยอดเยี่ยม ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัล Best Practice ผลงานระดับยอดเยี่ยมด้านประถมวัย ประเภทครูผู้สอนโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัลครูดีมีคุณธรรม อำเภอทับปุด ปี 2566 รางวัล Best Practice ผลงานระดับยอดเยี่ยมด้านทักษะชีวิต โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัล Best Practice ผลงานระดับยอดเยี่ยม ด้านทักษะวิชาการ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัล Best Practice ผลงานระดับดี ด้านทักษะอาชีพ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก ข้าพเจ้าได้กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาครูและบุคลากร ได้คิดค้นและสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอ ในลักษณะเอกสารทางวิชาการที่เป็นรูปเล่ม โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ เพื่อพัฒนาชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เหมาะสมกับสภาพของสังคมแห่งการเรียนรู้ ในยุคเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยการให้บริการทางวิชาชีพแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องผ่านทาง YouTube Channel Happy Sharing by คุณครูผอ.และ บ้านถ้ำทองหลาง Channel Facebook บ้านถ้ำทองหลาง School 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผลลัพธ์ของงานตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีผลดำเนินงานสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดในตัวชี้วัด ดังนี้ มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยมีภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุน การพัฒนาสถานศึกษาให้แก่ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต วิทยาลัยชุมชนพังงา สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลทับปุด บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่น และข้าพเจ้าได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่เสมอ สำหรับในรอบการประเมินครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้ให้บริการทางวิชาการ ด้วยการเป็นวิทยากร และคณะทำงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนนายร้อยตำรวจ นครปฐม ให้กับครูผู้บริหาร สถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง เป็นวิทยากรด้านการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาให้กับโรงเรียนในอำเภอเกาะยาว โรงเรียนตะกั่วทุ่งงานทวี วิทยาคม บ้านบางครั่ง บ้านกลาง เกาะเคี่ยม และบ้านบางแก้ว และในการพัฒนาบ้านทุ่งเจดีย์ บ้านหินร่ม บ้านคลองเคียน บ้านตากแดด วัดชนาธิการาม และบ้านย่านสะบ้า วิทยากรการพัฒนานวัตกรรมให้กับโรงเรียนบ้านกะไหล การถอดบทเรียนการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานให้กับโรงเรียน และผู้บริหารสถานศึกษา ครู และการให้บริการวิชาชีพทาง YouTube Channel 5. ด้านการพัฒนาตนและวิชาชีพ ผลลัพธ์ของงานตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีผลการดำเนินงานสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดในตัวชี้วัด ดังนี้ 1. ผู้บริหารได้รับการยอมรับ และเป็นแบบอย่างของบุคคลแห่งการเรียนรู้ และสามารถให้บริการวิชาชีพแก่หน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 2. ครูผู้สอนมีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เป็นผลการปฏิบัติที่ดี และได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา 3. ครูมีนวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษาอื่นได้ 4. ครูได้รับการยกย่อง ชื่นชม สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ในลักษณะการเป็นคณะทำงาน คณะกรรมการ และการเป็นวิทยากร และผู้ทรงคุณวุฒิในการทำวิจัยของนักศึกษาสำหรับรอบการประเมินครั้งนี้ ดังนี้ 1. คณะกรรมการโครงการประชุมปฏิบัติการ เสริมสร้างศักยภาพผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 2. วิทยากรคณะกรรมการโครงการประชุมปฏิบัติการ เสริมสร้างศักยภาพผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 3. วิทยากรโรงเรียนนายร้อยตำรวจ จังหวัดนครปฐม 4. คณะกรรมการสรุปถอดบทเรียน และจัดทำคู่มือการจัดการศึกษาโดยครอบครัว 5. คณะกรรมการคัดเลือกผลงานที่มีความโดดเด่น หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ 6. คณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เขตตรวจราชการ 6 7. คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก 8. คณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย 7. คณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ 2566 8. คณะกรรมการดำเนินงานจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว 9. วิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการ การนำนวัตกรรมไปใช้สำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก 10. ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบเครื่องมือการทำวิจัย จำนวน 5 ราย 11. วิทยากรการเขียนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา 12. วิทยากรการถอดบทเรียน จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน โรงเรียนตะกั่วทุ่งงานทวี 13. ให้ความร่วมมือกับสถาบันและองค์กรทางวิชาชีพ รวมทั้งองค์กรทางศาสนา ในลักษณะการเป็นกรรมการ คณะทำงาน และวิทยากร เช่น สมาคมสมาพันธ์สตรีมุสลิมแห่งประเทศไทย สมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดพังงา โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน บริษัทบ่อแสนวิลล่าจำกัด เป็นต้น 14. คณะกรรมการขับเคลื่อนการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน 15. คณะกรรมการประเมินผลการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 16. คณะกรรมการ PA Support Team สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา 17. คณะกรรมการสังเคราะห์รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้า ผู้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ยึดมั่นและปฏิบัติตามจริยธรรม จรรยาบรรณและวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นผู้ตรงต่อเวลา มีความมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดีตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา รวมทั้งการประพฤติปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียม ที่เป็นการปฏิบัติทั้งด้านศาสนาและจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีจิตสาธารณะ มีมนุษยสัมพันธ์ สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลทั้งภายในและภายนอก ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา ผลงานเชิงประจักษ์คือ การได้รับคัดเลือกให้เป็นสตรีมุสลิมดีเด่นประจำจังหวัดพังงา ประจำปี 2566 โดยสำนักงานจุฬาราชมนตรี ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สมาคมสมาพันธ์สตรีมุสลิมแห่งประเทศไทย ข้าพเจ้าได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยการอบรมออนไลน์ เป็นผู้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาครูในสถานศึกษา และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการจัดการความรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะครู ผลการพัฒนา 1. เชิงปริมาณ ครูร้อยละ 100ได้รับการส่งเสริมให้มีความรู้ความสามารถตามเกณฑ์และมาตรฐานตำแหน่งที่คาดหวัง ครูร้อยละ 100มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษาอื่นได้ ผู้เรียนร้อยละ 90 มีการพัฒนาทักษะการเรียนรู้และคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านถ้ำทองหลางมีนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการความรู้และสามารถเป็นแบบอย่างได้ ผลลัพธ์ของงานตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีผลการดำเนินงานสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดในตัวชี้วัด ดังนี้ 1. ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกระยะที่ 1 ในระดับดี ซึ่งเป็นระดับสูงสุด และในระยะที่ 2 ในระดับดีมาก ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในบริบทของโรงเรียนขนาดเล็กที่มีบุคลากรเพียง 4 คน และสามารถเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษาอื่นได้ การพัฒนาเด็กและผู้เรียนมีผลลัพธ์ทางการเรียนรู้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด 2. การพัฒนาสมรรถนะครู ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ข้อที่ 6 ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามที่ได้เสนอเป็นประเด็นที่ท้าทายด้วยวิธีการดังกล่าวข้างต้น ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามจุดเน้นของสำนักงานเขตในด้านอื่นๆ เช่น ข้อที่ 1 ด้านการอ่านออกเขียนได้ 2. การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ควบคู่เทคโนโลยี 3. ด้านความปลอดภัยและด้านภูมิทัศน์ 4. ด้านการใช้กระบวนการลูกเสือ เป็นต้น และเป็นไปตามจุดเน้นและนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด